ครับนะส่งงานแล้วครับ Isuzu D-Max Cab นะครับ FC จังหวัดน่านครับเข้าติดตั้งหลังคานะครับเบาะญี่ปุ่น กระจกหลังบานสไลด์พร้อมด้วยพัดลมพร้อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ งานติดตั้งฟิล์มด้วยนะครับฟิล์มเราแถมให้ฟรีเลยนะครับตัวนี้ฮะ เป็นหลังคาทรงเสมอนะฮะรุ่นซีรีส์5จากค่าย Carry Boy มีกระจกสามเหลี่ยมบานหน้านะครับมีกระจกบานสไลด์ด้านข้าง นะครับ มาดูว่าช่างเปิดฝาท้ายหน่อยครับเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับซีรีส์5จะไม่มีไฟเบรกนะตรงนี้นะฮะไฟเบรกจะไปอยู่ข้างบนนี่นะครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เริ่มดูที่ด้านในกันหน่อยเลยฮะเห็นพัดลมกำลังส่ายหัวไปมานะฮะนั่นนะฮะพัดลมพร้อมอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์สีแดงนะครับพัดลมขนาด 10 นิ้วใบอลูมิเนียมนะครับ กระจกหลังบานสไลด์นะครับเปิดคุยกันได้ส่งของได้ระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเปิดรับแอร์จากด้านหน้า เข้ามาโดยใช้พัดลมดูดเอาความเย็นเข้ามาได้เลยนะครับ เบาะนะครับเลือกใช้เป็นเบาะสีครีมนะครับทำไมเป็นสีครีมเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ หลังคาเป็นสีครีม เบาะเป็นสีครีม เป็น two-tone นะฮะตัดด้วยน้ำตาลอ่อนนิดๆนะฮะเป็นลายแบบนี้ นะครับอุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นกระจกหลังบานสไลด์นะครับ พัดลมพร้อมอินเวอร์เตอร์ที่วางแก้วน้ำที่วางขวดน้ำพร้อมกับเบาะญี่ปุ่นนะครับความหนาสูงมากๆครับนั่งนิ่มๆนอนสบายนะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างปิดฝาท้ายครับ เราเห็นภายในด้านหลังเป็นสีครีมนะฮะเราจะเห็นว่าโช้คใช้ได้กุญแจล็อกได้นะฮะนี่ไม่เปลี่ยนกุญแจใหม่เลยนะครับไฟในเก๋งติดนะครับเราให้ดูแล้วเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะให้ช่างไปเหยียบเบรกนะครับ มาเช็คเบรกกันหน่อยฮะ ติดตั้งกับเราเดี๋ยวเราลองน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับ เบรกติดนะครับเบรกติดครบนะฮะมาดูนะฮะที่น้าบอกว่าทำไมเขาให้ทำ ภายในด้านหลังเป็นสีครีมเพราะว่าด้านหน้าของเขาเป็นสีครีมแบบนี้นะครับเขาทำแบบล้อกันกับด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะเป็นสีครีมเหมือนกับด้านหน้าไปเลยสวยๆแบบนี้ฮะสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งพร้อมอุปกรณ์ครบแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเบาะญี่ปุ่นกระจกหลังบานสไลด์พัดลมพร้อมอินเวอร์เตอร์รวมถึงแอร์ถ้าใครอยากได้นะครับเรามีไว้บริการ ยินดีมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อนสวัสดีครับ